มาก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Plant Nursery Simulator นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่มาประมาณ 39 วันนะครับ ก็ 1 เดือนนั่นเองนะครับ โอ้โห เวลาก็ผ่านไปล่วงเลย แบบเร็วจีอ่ะนะครับ แล้วก็ซึ่งตอนนี้ร้านเราก็ พัฒนาไปแบบ ไม่ก้าวกระโดดนะ เกือบก้าวนะ แต่ก้าวล้มนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นี่มีชั้นวางเพิ่มมาใหม่นะ เพราะว่า พืชผักเรามันเติบโตแล้ว หลังจากที่ผมมาเล่นนอกรอบมานิดนึงนะฮะ แล้วก็ปล่อยพนักงานเคลียร์ไป แล้วก็ตอนนี้ก็คือผมอยากจะอัพไอตัวเรือนกระจกใหม่นะ ก็คือ ซื้อมาเพิ่มอีก1ชุดนะครับ แล้วก็น่าจะทำสวน แล้วก็จ้างพนักงานเพิ่ม แล้วก็อัปเกรดร้านอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคงั้น มาเดี๋ยวเปิดร้านกันเลยกัน เพราะว่าลูกค้าเดินเข้าเยอะแล้วฮะ แล้วก็ของในคลัง โอ้โห แบบเหลือแบบร่อยหรอมากนะ นี่ อ๋อ แล้วก็มาเก็บเรื่อยๆครับ อ่ะ หัวไชเท้าเหรอ เจ๊ ตรงนี้ก็มีนะ ทำไมไม่วาง <laughs> คือผมก็งงกับพนักงานนะ บางทีก็วาง บางทีก็ไม่วางนะครับ ผมก็เลยแบบสับสนมึนงงก็ไปปล่อยไปนะครับ ก็ขอแค่เขาทำงานให้ก็พอนะครับ ประมาณนั้นแหละ โอเค งั้นตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 1,900 ตอนแรกกะเก็บไว้ทำงบนะฮะ แต่ ไม่ดีกว่า อัปเกรด เอาอะไรก่อนดี <laughs> คือตัวนี้มันมี2อย่างนะ คืออัปเกรดร้าน 1,500 โอ้โห แล้วก็เรือนกระจก 700 700 แล้วเราก็จะได้ตัวสปริงเกอร์ด้วยนะครับ 700 แล้วก็สปริงเกอร์น่าจะ 1,000 เหมือนเดิม หรือเปล่านี้ผมไม่รู้ น่าจะนะครับ แต่ก็เป็นว่าตอนนี้ร้านมันคับแคบ เฮ้ย 28 แล้วครับ เฮ้ย 28 พอดีครับ นี่ คนสวนคนต่อไปนะครับ เร็ว 28 พอดี แล้วก็มา เดี๋ยวผมขอเคลียร์ร้านก่อนแล้วกัน โอ้โห ขยายไปข้างหลังเพิ่มเติมครับ แต่มันยังเหลืออัปเกรด โอ้อีกเยอะเลยครับ Station 12หรอ น่าจะอัพไปข้างหลังแบบไกลพอสมควรแล้วก็อัพไปข้างๆฝั่งนู้นหรือเปล่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวนี้ ร้านกว้างขวางครับ เอาละเรามาจัดร้านกันเลยดีกว่านะ ระหว่างนี้ ไอ้ตรงนี้ชั้นวางมานี่ เดี๋ยว <laughs> ต้องไว้นี่ก่อน โอเค แป๊บหนึ่งเด้อ ลูกค้ายืนรอแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์ร้านแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่นานนะไม่นาน เดี๋ยวเอานี้มานี่ก่อน อันนี้ต้องอยู่โซนนี้ครับ เอาละ อันนี้ขยับมา ใจเย็นเจ๊อย่าเพิ่งหยิบ <laughs> อย่าเพิ่งหยิบ ยังไม่ได้วาง โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ ผักและผลไม้ นี่มีพื้นที่วางเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ร้านกว้างขึ้น เอาจริง เราน่าจะวางตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ประเด็นคือ มันรู้สึกว่าร้านมันแคบเกินไปนะครับ เดี๋ยวขอให้มันมีของเยอะกว่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เรามีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหลือ 800 800 เอ้ย เราสามารถเอาเรือนกระจกมาได้นะครับ มา ไม่มีสปริงเกอร์ก็ช่างครับ ผมขอเลยแล้วกัน เอา โอ้แล้วไปวางที่เก็บของปิดหน้าเลยครับ โอ้โหยกย้ายไหมเนี่ย โอเคงั้นต้องเอาเข้านี่ครับ มา ไม่สนละแล้วแต่พนักงานเขาจะเคลียร์เอานะครับ แต่ผมขอจัดให้มันเป็นระบบระเบียบก็พอ เอาละอันนี้วางได้หรือเปล่า เฮ้ยเอาวางได้เฮ้ยพอดีครับมอเมง แล้วก็ไอ้นี่มัน เหลือใช่ไหมวางข้างนอกก็ได้มั้งโอเค นี่ปิดหน้าครับ ปิดหน้าใช่ไหมก็นี่ไว้ข้างๆเลยจบแค่นี้แหละอันนี้เป็นชั้นวางกล่องเปล่านะฮะอันนี้เป็น โซนปลูกผักก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเมล็ดพืชเราจะไว้ตรงนี้แหละเพราะว่าให้พนักงานเขาเดินเก็บตรงนี้นะฮะ เฮ้ยนี่แครอทเดี๋ยวก่อนปลูกก่อน มันเหลือกล่อง <laughs> เราจะไม่ให้เหลือกล่องนะ โอเคแล้วก็ตอนนี้พนักงานน่าจะเริ่มการปลูกแล้วหรือยังนี่ครับเริ่มแล้ว หลังจากที่ทำการเก็บเกี่ยวเสร็จเขาก็ปลูกเองนะครับก็ปล่อยเขาปลูกไปจะกี่วันก็ช่างฮะ บอกเลยว่าพืชผลเรามันเยอะจริงๆนะฮะ แล้วก็ผมน่าจะต้องสั่ง มันมีกี่โต๊ะทั้งหมดกี่ชุด <laughs> สั่งมาทำตอนนี้เลยทันหรือเปล่าวะเนี่ย มันมี5ใช่ไหม5ชุด1 2 3 4 5นับเลขถูกใช่ไหม5ใช่ไหม1 2 3 4 5โอเค5ชุดเดี๋ยวเอาโต๊ะมาลงก่อนไหม น่าจะหมดเยอะนะทำการเกษตร เฟอร์นิเจอร์โอเค ก็ฝั่ง10อุ้ย600เลยนะ10ชุ <laughs> ดอะ โอ้โห งั้นเราเปิดไว้ก่อนแล้วกันหรือว่าจะเอามา2เอามาสัก2ชุดแล้วกันนะครับแล้วก็ โอเค กระทงกระถาง2ชุดก็8โอเค8ดิน เอ้าดิน เดี๋ยวไม่รู้พนักงานเติมให้หรือเปล่า น่าจะนะ โอเคมา70โอเคก่อน ไปโต๊ะ1ชุด อะไรติด แล้วก็เดี๋ยวน่าจะต้องขยับมานิดนึง นี่ห่างประมาณนี้พอนะครับ เพราะไอ้ตรงนั้นมันติดหัวสปีกเกอร์เกินไป <laughs> มันก็แบบทำให้เบียดนิดนึง เอ้ยเจ๊หยิบไปอีกแล้ว โอ้โหตูต้องไปไล่เอาในนั้นอีกแล้ว คนงานนี่จะขยันก็ขยันเกินนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็กระถางเดี๋ยวนะพวกเขาน่าจะขนมาในนี้โอเคงั้น เรามาหยิบนี้ก็พอแบบไม่ต้องเดินพอดีเลย นี่สบายบือแล้วก็กล่องเปล่า เก็บ ไว้นี่ ข้างนอกเก็บหมดยังเฮ้ยเอาหมดแล้วเรียบร้อยฮะเฮ้ยโอ้โห แป๊บแป๊บ เดี๋ยวนะ อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงพนักงานทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยลูกค้ารอเดี๋ยวนะแป๊บนึง <laughs> ทำอะไร อันนี้เหลือเดี๋ยวแป๊บนึง เขาเอ้าแป๊บนึงเขา เฮ้ยบั๊กเหรอ เอ้าชิบหายนะ คือยังไง พนักงานรับตังค์แล้วไม่จ่ายตังค์วะเนี่ยเฮ้ย <laughs> ผมว่าเจอบั๊กแล้วฮะ สรุปมันคนเยอะเกินไปใช่ไหม มันยืนของทำไมโอเคนอนแล้วกันนะครับ เฮ้ยโอ้โหแล้วคนหายหมดเลย ของน่าจะหายด้วยไหมเนี่ย อันนี้อะไร โอ้โหมันเล็ด โอ้โหเจ๊งอีกแล้วตูเจ๊งอีกแล้ว เป็นอะไรนี่ โอเค ปล่อยครับวันนี้ก็ปล่อย ไม่รู้จะเป็นบั๊กอีกหรือเปล่า ยืนดูของมั่วซั่วเลย โอเคเดี๋ยว สั่งกระถางเพิ่มก่อนฮะ พนักงานเอาไปใช้หมดเลย นี่เอาละเริ่มใหม่ <laughs> เหลือ90ไปเนี่ย กระถาง นี่ปิดเก็บกล่องเหมือนเดิมครับ อันนี้พนักงานยังโอ้โหยังปลูกไม่เสร็จงั้นมา เดี๋ยวเราจ้างพนักงานอีกคนนึงมาช่วยแล้วกันนะครับ ไม่รู้วันนี้จะมีตังค์จ่ายเขาหรือเปล่าเนี่ย พนักงาน นี่ครับ เอ้า ลืมไปตังค์ไม่พอ <laughs> จ้างตอนแรกคือ130เฮ้ยเอาพอดี มาครับไม่เหลือตังค์แล้วตอนนี้ พนักงาน หยิบไปเร็วจังวะ รีบลงฮะกว่าจะลงดินอีก จะเสร็จไม่รู้วันนี้ ไหนอีกหนึ่งคนนี่ครับโอ้โหด่วนตี รีบปลูกเลยฮะรีบปลูกเลย ตอนนี้เราก็รีบเคลียร์ของเราอะ เอาละ เอ้า ใครหยิบไปอีกวะเนี่ย โอ้โหแล้วตัวจะเสร็จไหม มาหนึ่งลังสุดท้าย เอาไม่ใช่สิเหลือ โอ้ยเหลืออีกหนึ่งลัง เอาไม่งั้นผมไปดึงจากตรงนี้แล้วกัน กระถาง เฮ้ยเดี๋ยวมันโอเคมันจะเศษหนึ่งอัน นี่เต็มปรือแล้วก็ดินเดี๋ยวนะ ดินอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหดินหมดต้องไปดึงไหม เฮ้ยดินนี้เหลือเยอะครับ โอเคงั้นสั่งเพิ่ม เอาละเรียบร้อยก็ที่เหลือก็เดี๋ยวไป mark ให้ พนักงานเรานะฮะ เดี๋ยวอันนี้มันกล่องดินเปล่าใช่ไหม ที่เก็บ อ่ะโอเค เอาเมล็ดเดี๋ยวนะมันจะปลูกอะไรดีเอาแครอท <laughs> แครอทกับมะเขือเทศแล้วกัน เดี๋ยว mark ไว้ก่อน แครอทอันนี้มะเขือเทศ เอาละที่เหลือก็ให้พนักงานนะเคลียร์ แครอท โอเค นี่แล้วก็ขยะเกลื่อนเลยฮะอันนี้ดินเหลือ 60% เอาไปขายได้ไหม ขายไม่ได้ <laughs> งั้นเอาไว้นั่นก่อนแล้วกันนะครับถึงมันจะขวางทางนะแต่โอเค ทิ้งดีกว่าไม่สนใจฮะ ของเราเยอะนะ เอาละฝั่งนี้เคลียร์เสร็จยังเนี่ย โอ้โหขนาดปลูก2คนนะเนี่ย ปลูกกี่วันเสร็จครับเนี่ย โอ้โห ไม่เอาจริงผมก็เอาของไว้ตรงนี้นะแต่ประเด็นคือเขาไม่เก็บอะ ทำไมชอบไปเก็บไว้ตรงนี้วะเนี่ย ตรงขายด้วยดิ กว่าจะเดินไปถึงนะฮะ สรุปผมวางไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ งั้นเอาไปไว้ข้างในดีไหม ข้างในก็ไม่มีพื้นที่วางครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวปล่อยเกลือนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว ค่อยอัปเกรดเดี๋ยวค่อยเอาไปเก็บ ตอนนี้ผมขอเคลียร์ขยะก่อน ขยะในเรือนกระจก นี่เกลื่อนเลย นี่ เอาไปเก็บ โบะให้ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยของหายเยอะเลย แป๊บนึง ดอกไม้ใช่ไหม โอ้โหตัง600พอไหมนี่ เดี๋ยวต้องเหลือไว้จ่ายพนักงานด้วย เราจะสั่งวันนี้ได้ไหม400 400ได้อยู่ครับ <laughs> บัวรดน้ำโอ้โหกระทงกระถาง ไปหมดเลยฮะ จัดมา บัวรดน้ำ2อันดินมีครับ กระถางพอมีโอเค เอาแค่พอใช้งานไปก่อน โอ้โหต้องรีบขายเด้อ <laughs> ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้ว รีบเลยฮะ พนักงานมีกี่คน น่าจะประมาณ200มั้ง ตังค์ที่ต้องจ่ายต่อวัน สำหรับ ค่าจ้างนะฮะ ไอ้เอ็งจะปลูกเสร็จตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ยแต่เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยเหลืออีกนิดเดียว เหลืออะไรเหลือมะเขือเทศ กับหัวไชเท้าอย่าง2อย่าง นี่มะเขือเทศอีก มะเขือเทศ แครอทโอเค น่าจะเดินคนละประมาณ4รอบหรือเปล่า เอาละโอ้โหบัวรดน้ำใหม่ อย่างเร็วอะ เร็วกว่าเก่านะครับหรือเปล่านี่ไม่รู้แต่ ไม่ได้รดนานนะ ลืมไปฮะประสบการณ์ที่ เคยชินชากับการรดนานๆกว่ามันจะเต็ม โอ้โหเต็มปื้อครับโอเคตรงนี้เราต้องได้ใช้อีกนานนะกว่าเราจะมีตังค์ เหลือกี่อันเนี่ย1 2เหลือ2ที่ เฮ้ยเร็วๆหน่อยฝั่งนี้น่าจะเคลียร์แล้วนะครับโอเค เปิดโลดจะได้แบบให้มันโตเร็วๆนะครับ เสียงอันไพเราะหู โอเคเคลียร์หมดนะครับ ตรงนี้เคลียร์เสร็จยังเฮ้ย โอเคเสร็จครับไปนอนเลยดีกว่า เอาละฮะ41วันที่เราอยู่มาเปิดร้านเหมือนเดิมครับโอ้โหตังค์มี100อันนี้อะไรวะเนี่ย กระถาง โอ้โหผมน่าจะนอนตอนเขาทำงานอยู่นะครับโอเคไม่เป็นไร นี่ของเปล่าเก็บไว้ อันนี้ลังใครมาทิ้งแถวๆเนี่ย เฮ้ย ไม่มีพื้นที่เก็บแป๊บนึง <laughs> งั้นก็เอาทิ้งเลยแล้วกันนะครับ ทิ้งเราก็ได้ตังค์ด้วยนะไปใส่ใจครับ แต่ลังไม้นี่ราคาอย่างแพงเลยเมื่อกี้ อันนี้โอ้โหแครอทเหลือครับ เอาละแล้วก็ตอนนี้คนสวนก็น่าจะว่างยาวนะเพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้วก็รอแค่ให้มันโตนะฮะ แล้วก็คนสวนก็จะทำงานเขาจะทำงานหนักช่วงเก็บเกี่ยวกับ ปลูกนะฮะพอปลูกได้แบบ หนักไม่พอนานด้วย <laughs> มาแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับได้เวลาเก็บเกี่ยวพืชผลกันสักทีนะครับวันที่44นะครับก็ไปให้พนักงานเคลียร์เลยดีกว่าครับนี่เขาจะได้มีงานทำแล้ว โอ้โหแบบ เต็มปรือฮะก็นี่ช่วงนี้เนี่ยเขาจะมีงานกันนี้ <laughs> หลังจาก5วันมานี่เขาไม่มีงานทำกันเลยนะฮะแล้วก็โอเคตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ 2,500 นะครับก็คือตอนนี้ ผมอยาก ซื้อใบอนุญาตสินค้าใหม่นะครับ นี่มันมีดอกไม้ใหม่นะครับก็คือราคา 1,400 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมอยาก ซื้อหัวสปริงเกอร์ให้กับ เรือนกระจกเรานะครับ 1,000 เอาจริงมันพอนะครับ2อย่างนี้แต่ประเด็นคือถ้าสมมติว่าเราซื้อใบอนุญาตใช่ไหมมันก็ต้องมีโซนเก็บของนะฮะ มันมีโซนนี้ด้วย งั้นผมจะเอาไอ้ตัวสินค้าใหม่แล้วกันนะครับไอ้เรือนกระจกยังพอแบบตอนนี้คือให้พนักงานเขาเคลียร์ไปก่อนนะครับก็คือให้เขาเคลียร์ เก็บเกี่ยวไปก่อนนะครับก็ตอนนี้เราก็ซื้อใบอนุญาตกันเลยแล้วกัน แบบเพิ่มรายได้เพิ่มขึ้นนะครับประมาณนั้นแต่ตอนนี้ผมลืมเปิดร้านเนี่ย <laughs> โอ้โห ลืมได้ไงครับนี่ แล้วก็คลังโอเคนี้900ครับ ขยายส่วนฝั่งนู้นเพิ่มเติมครับ ไปแล้วก็น่าจะต้องชั้นวางนะฮะ ชั้นวางได้กี่ชั้นเนี่ย แป๊บนึงมี200ใช่ไหมเฟอร์นิเจอร์ชั้นวางโอ้โห ได้ชั้นเดียวใช่ไหม มันต้อง300กว่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องสั่งของก่อนนี่โอเคเดี๋ยวเอาชั้นก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวพนักงานเรา ขนไม่ชันนะฮะ โอ้ตัง 2,000 ไม่พอเนี่ย แป๊บนึง ตรงกระถางย้าย นี่ครับย้ายใส่ฝั่งนี้ นี่พื้นที่ใหม่ครับ โอ้เขาให้แล้วก็อันนี้ นี่เฮ้ยโอ้โหเข้ามุมพอดีครับ แล้วก็ ไอตัวเล็กมาใส่ตรงนี้พอดี เขามองว่าจ่อครับ มันเหลื่อมๆมานิดนึงเดี๋ยวเราไปตรงนั้นหันมาฝั่งนี้แล้วกันครับ มันจะเหลื่อมเกินไป ก็ได้อยู่ครับได้อยู่พอวางได้มั้ง ไม่ <laughs> โอเคตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ต้องซื้อมาเพิ่มฝั่งนี้ด้วย เฮ้ยได้อีกแล้ว1ชั้น เฮ้ยหรือเอาของมาก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันวางได้3อย่างใช่ไหม ตอนนี้เราได้นี่ดอกไม้ใหม่ ทั้งหมด6ชนิดเพิ่มเติมนะฮะ โอ้โหซื้อมา3อย่างก่อนโอเค ดอกไม้ใหม่ เฮ้ยเดี๋ยว ผมตั้งราคาพวกสินค้าใหม่มายังวะเนี่ย สินค้าที่เพิ่งซื้อมา โอ้โห เดี๋ยวนึงนะเช็คราคาแป๊บ <laughs> โอเค นี่ราคาคงที่นะครับ กระทงกระถาง เฮ้ยผมว่าแล้วทำไมผมขายแบบของขึ้นช้านะพวกดอกไม้ใหม่อย่างเงี้ยตรงเนี้ย คือผมไม่ได้ตั้งราคาลืมฮะ ไม่ใช่อะไร อ่ะโอเค ดอกไม้ไปเก็บแล้วใช่ไหม นี่ครับอ่ะเดี๋ยวนะใครเอาแครอทมาเก็บดีเนี่ย เฮ้ยพี่นะเติมเลย โอ้โห เฮ้ยพี่อย่าบอกนะเอาไปทิ้ง เฮ้ยเดี๋ยวเขาเอาของมาเก็บไง ดีฮะดีเอามาคืนที่เดิม <laughs> ตูนึกว่าจะเอาไปทิ้ง ไม่แครอทอ่ะมันมีพื้นที่วางนะแต่ ทำไมเขาไม่วางกันวะแป๊บนึง อ๋อมันเต็ม <laughs> โอ้โหมีเท่าไหร่ก็ไม่พอใช่ไหมเนี่ย งั้น เราต้องเพิ่มไอ้ตัววางสินค้าเพิ่มครับนี่วางผลไม้เพิ่มอ่ะ แครอทมันปลูกเยอะใช่ไหมงั้น ขอมาสัก3ที่ได้ไหม เอาชั้นวางสินค้ามา ผักผลไม้ครับ โหตึงๆเหมือนกันนะ เอามา280ใช่ไหม2ที่อ่ะโอเค นี่ครับแครอทปลูกเยอะไม่ใช่อะไร เฮ้ยเดี๋ยววางตรงนี้ได้น่าจะได้มั้ง นี่ ข้างๆเคาน์เตอร์ไปเลย ตอนแรกกะจะไว้ตรงกลางอ่ะแต่ลืมไปว่า ลูกค้าต่อคิว <laughs> แล้วก็ที่จะใส่ก็จะเป็นแครอทแหละนะครับ แครอทมันเยอะ ไม่รู้ว่าอะไรเหลือบ้างวะเนี่ย แครอทเลย ก็ mark ให้ลูกค้าก่อน ไม่ใช่ mark ให้พนักงานแล้วก็ มีอะไรเหลือบ้างแป๊บนึงฮะ มะเขือเทศโอ้โหมะเขือเทศก็เยอะ หัวไชเท้านี่แทบจะหายไปเลย <laughs> มะเขือเทศโอเค วางอยู่ เติมออเดอร์พนักงาน อันนี้มา mark ให้เฉยนะ โอเคที่เหลือก็ปล่อยให้เขาเคลียร์ไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ เฮ้ย <laughs> มันต้องมีชั้นวางของอีกดิ โอ้โหแป๊บนึง ชั้นวาง200ด้วย ไม่จบไม่สิ้นใช่ไหม งั้นเอาไว้ตรงกลางแล้วกันนี่ครับ ไว้ประมาณนี้ก็ได้เผื่อแบบเป็นทางเดินเอาเหลื่อมๆมานิดนึง โอเค คงไม่ต่อแถวใช่ไหม มันโดนแฮะแต่ลูกค้าไม่น่าเยอะหรอกนะครับก็ปล่อยๆไว้ก่อน แล้วก็นี้ไป mark ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันก็ว่างไงนี่ตรงนี้ก็ว่าง แป๊บนึง แล้วก็มันมีพื้นที่ว่างอยู่ตรงข้างบนอ่ะ นี่ว่างเคลียร์อันไหนว่างเราเคลียร์ให้หมดครับ ก็นี่ดอกสุดท้ายครับ ใส่ข้างบนเลยไล่ลงมา แล้วก็ที่เหลือพนักงานเคลียร์เด้อ แล้วก็น่าจะต้องเพิ่ม พื้นที่เก็บของอีกชั้นเก็บของ ชั้นเก็บของ หนึ่งที่แล้วก็ดอกไม้ใหม่ครับ เท่าไหร่200เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> มันขายทันไหมเดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวไปซื้อพรุ่งนี้แล้วกันนะเพราะวันนี้อาจจะต้องเก็บตังค์ไว้ ให้พนักงานนะฮะ เพราะว่าพนักงานนี่ใช้เยอะ ค่าจ้าง300น่าจะ360นะถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> โดนตักเตือนไปเยอะเลย โอเคตอนนี้ก็ขายไปเท่าที่มีไปก่อนนะครับถึงลูกค้าจะบ่นก็ช่างนะก็ ว่าไป นะครับ ฮะเดี๋ยวนะ ไอ้นี่มาแต่ไหนเนี่ยไม่โตกับเพื่อนเนี่ย เฮ้ย <laughs> โอ้โห รถไม่ถึงใช่ไหม เฮ้ยโตไม่ทันเพื่อนครับ โอ้ย อย่างว่าแหละเองกินอาหารไม่ทันเขาอะนะไม่ใช่หรอกผมรดน้ำไม่ทัน ไม่โดนใช่ไหม นี่แหละเหตุผลที่ผมอยากให้สปริงเกอร์ก็คือนี่ครับบางทีเราดูไม่ครบถ้วนอ่ะ เจ๊กล่องเปล่าไม่มีใช่ไหม โอ้โห ชั้นวางก็แทบจะแบบ ไม่มีที่ใส่ครับคือเราแบบสวนเรามันล้นหลามซะเหลือเกิน อันนี้มีพื้นที่เอ้ยเอ้านี่ กลัวอะไรครับนี่ขายมันเลยครับ ผมก็ลืมไปว่าเรามีพื้นที่ขายส่วนตัวนะนี่ก็ เจ๊ตัวนี้มีเจ๊ตรงนี้มีด้วยนี่กล่องเปล่ามี เพิ่งรู้ตัวครับ แล้วก็โอ้โหเมล็ดพืชเอ้า <laughs> มีคนขโมยไปเก็บซะแล้ว ต้องหากล่องเปล่ามาให้เจ๊แกไหมตรงนี้แล้วกันโอเคเกี่ยวกล่องใหญ่เอาไปขาย ผมก็ลืมไปว่าตรงนี้มันก็สามารถทำตังค์ให้เราได้เหมือนกันนะครับโอ้โหลืมมีซะสนิทเลย รู้สึกว่าเจ๊แกนี้จะเก็บเกี่ยวเร็วพอสมควรนะครับ ดูดิแป๊บๆนี่หมดสวนแล้วแค่1วันนะเนี่ย ก็ ตอนนี้รอพนักงานเคลียร์คนไปก่อนนะครับ800เอ้ย800ใช่ไหม800โอ้โหน่าต้องซื้อของเพิ่ม ชั้นวางพื้นที่ ไอตัวเก็บของด้วย800แล้วครับ หมดหรือยังลูกค้าวันนี้ โอ้โหทำงานแบบด่วนๆจริงเอ้า <laughs> เริ่มปลูกกันแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวไอ้นี่มันจะโตตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ยโอ้พรุ่งนี้ก็โตครับ โอเคอันนี้ผมรดน้ำมาใช่ไหมเต็มแล้วใช่ไหม โอเคถือว่าเต็มครับ เต็มแล้วเต็มปืนเลยโอเครอเลยดีกว่าครับ นี่45วันโอ้โหพนักงานแบบเกลื่อนเลยฮะถามหากล่องอีกแล้ว อ๋อไม่มีกล่องเก็บใช่ไหม มันมีกล่องเก็บไอตัวพืชสุดท้ายครับ งั้นเดี๋ยวผมเก็บให้แล้วกันนะ ผมจะนี่ไปขายแล้วก็เดี๋ยวเก็บให้ แล้วก็พวกพี่ก็เชิญไปแบบ ทำสวนกันเลยแล้วกัน นี่ตูเก็บให้ เก็บให้แล้วก็ขายครับ แล้วก็นี่ครับเหลือแค่งานเขาแล้วนะครับ ก็ที่เหลือเขาปลูกไปคือผมจะไม่วุ่นวายเพราะขี้เกียจไม่ใช่อะไรครับ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราไปจัดการพวกดอกไม้ที่เหลือแล้วกันนะครับของใหม่ ดอกไม้3อันสุดท้าย ซื้อมาโลดแล้วก็เดี๋ยวต้องไป mark เดี๋ยวนะ ต้องให้เขาไปเก็บก่อนนะครับให้ mark พื้นที่เก็บก่อน เอ้าเดี๋ยว ใครมันเอาแครอทมาเก็บตรงนี้อยู่เนี่ยอุ้ยตูก็ เอ้ย เคลียร์ซับพื้นที่ให้ว่างๆอะ นี่ครับ เก็บโลด ของปลาดาว เห็นไหม <laughs> มันก็จะไม่เหลือชั้นวางอีกแล้วตูก็ต้องไปวางเอง อันนี้วางก่อนแล้วก็ไปวางครับ นี่แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าของในคลังจะโล่งๆนะฮะ ต้องสั่งของละเดี๋ยวรอก่อน โอเคต้นสุดท้าย โบกให้ ตอนนี้พร้อมสั่งแบบเต็มพิกัดอะดูดิแบบโล่งโจ้งเลย <laughs> แต่พวกผักนี่เยอะแฮะ นี่ก็เยอะเต็มปลือเลย ไปครับ800อ้าว ว่าแล้วทำไมไม่เห็นลูกค้าเข้าร้านลืมเปิด โอเค ข้างบนใช่ไหมพวกดอกไม้ของใหม่คือสั่งหมดแล้วนะฮะก็สั่งของเก่ามา ให้หมดเลย โอเคเราสั่งได้ครั้งละ20นะอุ้ยกินลอย ตึงๆเลยครับแล้วก็เหลือแค่เมล็ดที่ยังไม่ได้สั่งมาเพิ่มนะฮะ เมล็ดก็มันยังเหลือเยอะอยู่ แต่อีกสักพักอาจจะหมดเพราะว่าเราไปปลูกด้วยไง ตอนนี้ก็เริ่มทำงานกันอยู่นะครับเดี๋ยวรอสินค้าเลย โหเกลื่อนฮะก็ปล่อยฮะให้พนักงานเคลียร์เราก็ไปนั่งชิลๆแบบ ชิลสบายใจนะครับเฮ้ยตัวนี้เลเวล30แล้วใช่ไหมไปดูของก่อนมีของใหม่ไหม มีของอะไรที่ช่วยเราได้บ้างนะฮะ30เฮ้ยอ๋อ30ถึง เนี่ยไปตัวแท็บเล็ตก็คือเราสามารถ ไม่ต้องเดินมาที่คอมก็คือกดแท็บก็คือจะได้เป็นแท็บเล็ตก็คือเข้าไปดู สั่งซื้อสินค้าตรงนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ไอ้บ้านนกนี่คือ เราสั่งของทุกอย่างมานะไอเทมจะจัดเก็บในกล่อง ลังขนาดใหญ่อะไม่รู้มันจะเก็บแบบไหนนะฮะ แต่อันนี้ก็ต้องรอดูแล้วก็นี่ครับ เลเวล32ก็คือช่วยในการเพาะปลูกแต่ตัวนี้เราไม่ถึงนะครับก็ปล่อยไว้ก่อน ต้องรอเลเวลถึงก็ค่อยมาดูนะครับ นี่อุ้ยเดี๋ยวตังค์เพิ่มเร็วๆแฮะ เดี๋ยวนะให้จัดของช่วยไหมครับ อันนี้เมล็ดผักเยอะอยู่นี่ก็เมล็ดเยอะอยู่แฮะ ดินไม่ค่อยเยอะเลย อ่ะเดี๋ยวเจ๊จะหิ้วไปด้วยทำไมวะเนี่ย มาตอนนี้เวลาก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมไปดูสวนก่อนแล้วกัน ว่าใกล้เสร็จหรือยัง ฝั่งนี้ยังไม่เสร็จนะครับเหลือครึ่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เกือบเสร็จฮะ1วัน โอ้โหถ้าสมมติว่า มันมีกี่ที่วะน่าจะ12ที่หรือเปล่า <laughs> เรือนกระจก <laughs> ผมว่าน่าจะใช้เวลาปลูกประมาณวันถึง2วันนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับต่ออันนี้ปล่อยไปก่อนก็คือนี่ผมไม่ได้ช่วยนะครับคืออันนี้ผมนั่งแบบชิวๆสบายๆแล้ว แล้วก็ตอนนี้บอกเลยว่าของในคลังมีนะครับแต่ลูกค้าไม่ใช่พนักงานเติมไม่ทันแล้วก็ลูกค้าแบบ ซื้อเร็วนะฮะคือแบบซื้ออย่างด่วนจีก็เลยแบบ เติมไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะแล้วก็ตอนนี้ร้านใกล้จะปิดแล้วนี่โอ้โหเวล31นะฮะแล้วก็รู้สึกว่า พนักงานนี่ครับ เลเวลต่อไปที่เราจ้างได้คือ35โอ้โหน่าจะอีกยาวไกลนะครับก็ คนสวน38แคชเชียร์นี่36อีกไกลแล้วครับกว่าจะถึงตรงนี้แล้วก็เดี๋ยว เรือนกระจกกี่ที่ครับ12ที่ ก็บอกเลยว่ายาวๆฮะสวนเรามันจะอลังการแล้วก็ตอนนี้ ผมรู้สึกว่าจะเล่นมายังไม่ถึงครึ่งเลยครับสวนก็อัพ เรือนกระจกเรือนกระจกได้2ที่ <laughs> โอเคก็ประมาณนั้นเอาละงั้นเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวผมขอลาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาว่าต่อใน part หน้านะฮะว่าเราจะไปยังไงกันต่อโอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและชมมาถึงท้ายคลิปกันด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ